มีพระ อีกหนึ่งรุ่นจะมา รีวิวให้พวก เพื่อนได้ดู เป็นพระปิดตาสองหน้าของหลวงพ่อเดิมเนื้อเมฆพัด นะครับ พระ ยุคหลวงพ่อเดิมป่ะ ราวสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง ปีสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับ หลวงพ่อท่านได้ทำการสร้าง พระปิดตา สองหน้า รุ่นนี้จะเป็น ยุคสอง ยุคแรกจะเป็นพระปิดตา หลังยันยุคแรก ส่วน พอมาเป็นสอง หน้าก็จะเป็นยุคที่สองราวปีสอง สี่แปด ศูนย์ถึงสองสี่แปดห้าครับ หลวงพ่อเดิมท่าน ปลุกเสกสร้างวัตถุมงคลไว้ มากมายหลายอย่างนะ วันนี้ผมก็ได้มี พระปิดตา เนื้อเมฆพัด สองหน้า มาให้พวกพี่ท่านได้ ชมกันครับ พระปิดตา หลวงพ่อเดิม รุ่นนี้จะมีอยู่สองเนื้อจะมีเนื้อ จะมีเนื้อตะกั่ว จะมีเป็นเนื้อตะกั่วครับผม กับเนื้อเมฆพัด อันนี้พระปิดตาของหลวงพ่อเดิม ผิวก็จะแห้งๆนะครับผม ด้าน ด้านพุทธคุณก็ปิดตามหาลาภนะครับผม พิมพ์ก็จะเป็นพิมพ์ มีตะเข็บข้าง นะครับผม มีการเด็ดช่อ มีช่อนะครับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับผม เนื้อผิวก็จะออกแห้งๆนะครับผมเนื้อเมฆพัด ก็จะมีออกประหลอดขาวๆนะครับผมที่ ขึ้นขาวนะครับผม คือพิมพ์ทรงอาจจะไม่เหมือนกันทุกทุกองค์นะครับผมเชื่อว่าแต่ละองค์พิมพ์ทรงเนี่ยจะไม่เหมือนกันหรอก นะครับพระได้ มีอายุถึงถึงยุคหรือเปล่าครับผม ต้องดูว่า ผิวพระเก่าหรือเปล่าครับผม องค์ประกอบมีตะเข็บข้าง มีช่อ หักช่อ แบบนี้ครับ บางท่านยังไม่ทราบว่า พระปิดตาแบบนี้เป็นของหลวงพ่ออะไรนะครับผม ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับผม องค์เล็กครับผม ส่วนเนื้อตะกั่วก็จะมีเหมือนกันครับผมก็จะ เป็นทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับผม ถ้าการถ้าพิมพ์ทรงแบบนี้มีองค์ประกอบครบก็จะเป็นการหล่อแบบ ถูกยุคนะครับ ถึงยุคท่านก็ ผิวก็จะแห้งๆนะครับผม ท่านได้สร้างและปลุกเสกไว้มากมายนะครับผม มีทั้ง พระวัตถุมงคลเครื่องรางนะครับผม ก็มีหลายอย่างที่หลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้ ท่านเป็นเกจิที่ดังมากนะครับผมในยุค ยุคนั้นนะครับผม ส่วนนี้ผมก็จะมี หลวงพ่อเดิมมาให้ท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ ผิวพระก็จะออกแห้งๆนะครับผม เป็นพิมพ์เข่ามนนะครับผมเป็น สองข้างนะครับผมด้านหน้ากับด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับ ผิวจะไม่เรียบนะครับพระหล่อผิวจะไม่เรียบตึงนะครับผม ถ้าผิวเมฆพัดจะต้องออกขาว ขึ้นขาวประหลอดแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม พระ ยุคนี้ก็ เป็นพระที่อายุ ราวๆเกือบเจ็ดสิบกว่าปีแล้วครับผม แต่ราคาก็ ยังอยู่หลักพันนะครับผม หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผม บางเว็บก็ยังมีขาย หลักหมื่นต้นก็มีนะครับผม นะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆศึกษาดูกันไปนะครับผมว่า แบบนี้ ทรงแบบนี้เนื้อแบบนี้ นะครับ ถ้าใช่ก็ตีได้เลยว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับผม วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมของท่านศักดิ์สิทธิ์ครับผมนี่ ครับผม ก็จะมีตะเข็บข้าง นะครับ แล้วก็จะมีรอยหักช่อแบบนี้นะครับผม นี่ครับ ถ้าองค์ประกอบไม่ครบก็ วางได้เลยครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ